ทำเป็นเก๋า
บทที่ 8 บทสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียัง วิหารติกะปิ กะ วิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตระโขภควาปัจจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตา ปภชิเตนะนะเสวิตัพพาโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชะนิโกอนาริโยอนันทสันหิเตสันหิโตโยจายังอะตะกิละมาไกละมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนันทสันหิโต เอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโขเสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปานะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามะระชัมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขโทมะนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิจฉังนะละภัตติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปาทานะขันธาทุกขาอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายตัณหาปาโนภวิกาวิกา นันทิราคะสหคตาตัทระตัตตราภินันทินีเสยยถีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขอริย ทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะเอ อเสสวิราคะนิโรโธจาโคปทินิสังโฆมุตติอนาลโยอิทังโขปะนะภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโขเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจังติ เม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง ทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยาตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา ทปาทิวิชชา ทปาทิอาโลโก ทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทปาทิญาณังทปาทิปัญญาทปาทิวิชชาทปาทิอาโลโกทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตันพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทปาทิญาณังทปาทิปัญญาทปาทิวิชชาทปาทิอาโลโกทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทปาทิญาณังทปาทิปัญญาทปาทิวิชชาทปาทิอาโลโกทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทปาทิญาณังทปาทิปัญญาทปาทิวิชชาทปาทิอาโลโกทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทปาทิญาณังทปาทิปัญญาทปาทิวิชชาทปาทิอาโลโกทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทปาทิญาณังทปาทิปัญญาทปาทิวิชชาทปาทิอาโลโกทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทปาทิญาณังทปาทิปัญญาทปาทิวิชชาทปาทิอาโลโกทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงทปาทิญาณังทปาทิปัญญาทปาทิวิชชาทปาทิอาโลโกทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุตเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทะปาทิ ญาณัง อุทะปาทิ ปัญญา อุทะปาทิ วิชชา อุทะปาทิ อาโลโก อุทะปาทิ ยาวะกิ วัจจะเม ภิกขะเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิ เนวะตาวาหัง ภิกขะเว สเทวเกโลเกสมาละเก สพมะเกสัสสะมะนะพามะนิยาปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาถาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาละเกสพมะเกสัสสะมะนะพามะนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปะนะเมทัสสนังอุทาปาทิอะ กุปปาเมวิมุตติอายะมัตติเมชาตินัตถิธานิปุนัพพโวติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาปัจจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะเวยากะระนัสมิงพัญญ มาเนอายสมโตโกธัญญสะวิรชังวิตะมะลังธัมมจักขุงทาปาทิยังกินจิสมุทะ ยะธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิขาทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปฏิวัติยัง อปปติวัตติยังสมเนนะวาพามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติกุมภานังเทวานังสัทธังสุตวาจุจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิสานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานารติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานารตินังเทวานังสัทธังสุตวาปริปะ ปะระนิมมิตะวะสะวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตะวะสะ วัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ธัมมกา ยิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาพาราณสียัง อิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมเนนะวาพามเนนะวา มาเรนะวาพามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะเข คะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะธัมมโลกาสัทโธอภุคัจขัจฉิอายัญจะทะสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัปปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิสัมปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระหังสุ ปาตุละโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโกวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโกโพทัญโยติอิติหิหังอายสมโตโกทัญญสะอัญญาโกทัญโยตะเววะนามังอโหสีติ บทที่ 9 พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่ 10 ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ บทที่ 11 สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคารา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทที่ 12 สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสถินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปาริราหูปะสะมะนังธัมมเตเชนะโสถินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสถินา นัสสันตุปัททวา สัพเพ โรคา วูปะสะเมนตุ เต บทที่ 13 พระคาถาชินบัญชร Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvinocare, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.
บทที่ 14 บทสวดพาหุงมหากาฬ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตัง คีเมขลัง อุทิตโกรสะเสนามารัง ทานาทิธัมมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุชิตะสัพพะรัตติงโครัมปนาลวกมัคคะมะทัตถะยัคขังคันติสุทันตวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริขชวรังอติอันธาภูตังทาวะกิจักกมัสนีวาสุธารุนันตังเมตัมพุเสกะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตตะคัตขะมัตหิตะ มติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต กะ ภวตุเตชยมังคลัง ชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทธรังอิวะคัพพินียาจิจายะทุตถวัจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิต วามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมัตติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันธาภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิติงปุตเตนะเทระพุทธเกนะธมาปะยันโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะทิฏฐิพุทธเขนะสุทันทะหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิติภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิ ไปใหญ่ละ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาถาโยวาจโนทินทิเนสรเตมทันที หิตาหิตาหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคาเมยนะโรสะปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพะปาณินัง ปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจะวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตะปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิตัง ธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตันเทปทักขิเนภาวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภาวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภาวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต บทที่15ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมนาทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมัตถเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามะจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอะทะโวปะปาติกานินญานิกังธัมมะวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุฒิภาวายสัตตานังสมิทธังเนตุไมทนิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจังละขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชันละขันตุสัพพทา บทที่ 16 เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. บทที่ 17 สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลยอดเศรษฐี เหรียญพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งให้สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ